สวัสดีครับ สวัสดีกับเพจอีสานคืนถิ่นนะครับผม หรือเฟซบุ๊กไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับผม นี่นะครับผม อยู่ในบางบัวทองนะครับผม กรุงเทพมหานครนะครับผม ระเบียงนะครับพี่น้องนะครับผม อีสานคืนถิ่นนะครับผม ซื้อกินหลายก็บ่ไหวนะครับ ก็ลองปลูกเบิ่งนะครับ ลองปลูกบักแตงเบิ่งนะครับ ใบเหี่ยวๆ คือใบเหี่ยวน้อนี่นะครับเนาะ ลองปลูกบักแตงเบิ่ง กะปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเนาะ แตงนะครับเนาะ ก็ได้หาไม้มาเฮ็ดค้างให้มันแล้วนะครับ นี่ เฮ็ดค้างบักแตงนะครับ หาไม้มาเฮ็ดให้เขาแล้วนะครับ ระเบียง อันนี้ระเบียงนะครับเนาะ นี่ระเบียงชั้นสองนะครับ เฮาสิปล่อยโล่งๆ ก็มันก็แดดร้อน คันเฮาสิออกมานั่งเล่นมันก็แดดร้อนนะครับเนาะ ก็เลยปลูก ผมคิดว่าปลูกให้มันใหญ่ขึ้นมานี่ มันสิบังฮ่ม พอดีเฮาก็หาโต๊ะมานั่งหม่องนี้นะครับเนาะ หาโต๊ะมานั่งหม่องนี้เล่น แล้วก็ปลูกผัก ตัวนี้ตายแล้วก็เอาบักถั่วมาปลูกจั่งซี้นะครับเนาะ เอาบักถั่วมาปลูกไว้แซมขึ้นไป หรือเอาผักเคียมาปลูกให้มัน ยามเฮาเก็บกินกับพริกกับแกง เฮาก็เก็บเอาอยู่นี่นะครับเนาะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของคนไกลบ้านไกลถิ่นนะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้สู่ผู้สู่คนที่มาสู้เวียกสู้การสู้งานในเมือง แล้วบ่ได้กลับบ้านจักเทื่อนะครับผม ผมก็มีบ้านมีช่อง แต่ว่าอยากสิกลับ แต่ว่าก็บ่ได้กลับนะครับเนาะ ฝากเพื่อนๆ ติดตามอีสานคืนถิ่นเนี่ยครับเนาะครับเนาะ ฝากไว้ กะเป็นแนวทาง อีกแนวทางหนึ่งนะครับ สำหรับคนพื้นที่น้อย อันนี้ช่างเดชาทดลองเบิ่งนะครับผม ประมาณ 2 4 6 10 กว่าถางนะครับ ปลูกไว้ในกระถางนะครับ เบิ่งว่ามันสิได้ผลผลิตบ่นะครับ ช่างเดชาใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับผม นี่ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับผม กำลังใบเขียวขึ้นนะครับ ก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สิบ่เทาเคียอยู่บ่ครับผม นี่ประมาณนี้ ช่างเดชาก็เลยตัด เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ให้พี่น้องชาวอีสานลองเฮ็ดกินกันเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับคนพื้นที่น้อยๆ นะครับเนาะ คนมักในการเกษตรนะครับผม ทางเดชาก็ ทางอันบ่าวอีสานคืนถิ่นก็เฮ็ดไปซั่นแหละครับผม เฮ็ดไปนะครับผม เพื่อให้ลืมบ้านลืมช่องไปเนาะครับเนาะ โอเคครับ ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับเด้อ เพจอีสานคืนถิ่นนะครับผม เป็นน้องใหม่นะครับ ฝากน้องใหม่คนนี้ไว้นำแหน่นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ